ครับสวัสดีครับผมหนุ่มสิริธนาวัฒน์นะครับผมจะพามาชมการติดตั้งเราได้ลูกค้าจากสมาคม VIP กู้ภัยลำโพงเฟรนชิพนะครับจังหวัดนครพนมอุปกรณ์ที่ผมติดในวันนี้มีอะไรบ้างแล้วก็การติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยมีหลักการยังไงมีวิธีการติดตั้งยังไง การทำงานของอุปกรณ์เนี่ยทำงานกันยังไงบ้างเริ่มต้นเนี่ยเราจะให้ดูในส่วนของเครื่องบันทึกก่อนเครื่องบันทึกเนี่ยสามารถ เก็บเรียบร้อยซ่อนให้ดีแล้วก็ใช้งานเนี่ยก็คือสะดวกนะครับติดไว้หลังคนขับนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องบันทึกการเดินสายเนี่ยก็เราจะเริ่มต้นจากเครื่องบันทึกเนี่ยไปหากล้องตัวต่างๆซึ่งรถคันนี้เนี่ยทางลูกค้าเนี่ยเขาได้เลือกกล้องไว้3ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการส่องมองถนนด้านหน้า ตำแหน่งที่เราดีไซน์ไว้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของใต้กระจก เนื่องจาก body ของตัวกล้องที่เราเลือกมาเนี่ย ก็กระทัดรัดสามารถติดที่กระจกได้นะครับก็จะเป็นในมุมมองที่จะส่อง ภาพออกไปด้านหน้า วิธีการเดินสายของเราเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะของ wiring เข้ามาใต้ ตัวพรมของหลังคานะครับแล้วก็เลาะมาตามเสา แล้วก็ ลอดใต้พรมเข้ามาหาเครื่องตรงจุดนี้ สังเกตดีเนี่ยก็คือว่าเราจะพยายามไม่ให้เห็นสายเราจะทุกอย่างเนี่ยเราจะซ่อนไว้แกะพวกอุปกรณ์คอนโซลต่างๆอย่างเช่นเสาของรถมือจับแล้วก็พยายามจะซ่อนไว้ ด้านในทั้งหมดกล้องตัวต่อไปเนี่ยทางลูกค้าอยากได้มุมมองภาพรวมของด้านห้องโดยสารด้านหลังก็คือเขาอยากเห็นคนไข้ผู้ป่วยผู้เจ็บป่วยที่ถูกขนส่งระหว่างการขนส่งการเดินสายของเราเนี่ยถ้าท่านสังเกตดูเนี่ย ท่านจะไม่เห็นสายเลย ซึ่งเรามีแนวทางการเก็บสายซ่อนสายไว้ หลายเส้นทางหลายแบบด้วยกันนะครับอย่างเช่นคันนี้เนี่ยเราก็จะซ่อนไว้เนื่องจาก เราก็ได้วิเคราะห์ของอุปกรณ์หรือการตกแต่งของรถแล้วเนี่ยเราก็จะซ่อนสายไว้ด้านบน นะครับแล้วก็ลงมาหาเครื่องด้านหน้า สำหรับตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวที่3นะครับก็ทางลูกค้าเนี่ยอยากได้ภาพที่ข้างรถหรือภายนอกซึ่งตัวที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะของกล้องตัวนี้ กล้องตัวนี้มีความพิเศษก็คือว่ามีอินฟราเรดช่วยส่องสว่างในตอนกลางคืนนะครับ การดีไซน์เราก็จะตัว bracket ของลูกค้าเนี่ยก็คือล็อกแล้วเราก็นำกล้องของเราเนี่ยเข้ามายึดติดตั้งกับตัว support ของลูกค้านะครับการเดินสายก็ จะเป็นลักษณะของ เรียบไปกับสายเดิมสายไซเรนของลูกค้า แล้วก็ ลอดเข้ามาในใต้ตัวรถ ซึ่งจุด wiring ต่างๆเนี่ย เราจะยึดถือ การเดินสายเนี่ยของอุปกรณ์ตัวเก่าของรถเช่นไซเรนนะครับ ซึ่งเราจะไม่มีการเจาะ body รถต่างๆ ซึ่งจะ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็ลอดไปด้านกระจังหน้าของรถ เข้าสู่ตัวรถ นะครับสำหรับ solution เนี้ยลูกค้า เพิ่มความพิเศษของในส่วนของต้องการนำอุปกรณ์ทางการแพทย์ ก็คือเป็นเครื่องมอนิเตอร์ อุปกรณ์ตรวจวัดชีพจรนะครับ ขึ้นที่หน้าจอ ของเราด้วย ก็จะเป็นตัวที่ตรวจสอบสัญญาณชีพต่างๆนะครับ ซึ่งหน้าจอของอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณ sine wave ที่จะสามารถเนี่ยขึ้นมาโชว์บนหน้าจอ 4 ส่วนเนี่ย ของเราได้ เพราะว่า อย่างแรกนะครับก็คือตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยคือเรามีกล้องอยู่ 3 ตัวละ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลืออีก1 channel ลูกค้าก็เลยต้องการที่เอา ภาพของตัวสัญญาณชีพเนี่ย ขึ้นมาให้เต็ม ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถทำได้ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในอุปกรณ์ระบบของเราเนี่ยทางลูกค้าเนี่ยสามารถเลือก solution ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่นำกล้องเนี่ยมาเป็น ดูภาพช่วยถอยหลังนะครับของรถก็ได้ หรือจะเป็นลักษณะของนำอุปกรณ์ที่แปลงสัญญาณภาพต่างๆเนี่ยเข้ามาต่อร่วมกับอุปกรณ์เพื่อแสดงผลบนมอนิเตอร์ก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการที่ทางลูกค้ากับทาง Digitalfocus เนี่ยก็จะต้องมาร่วมพูดคุยกันว่าทางลูกค้าจะต้องการ ความต้องการหรือวัตถุประสงค์แบบไหนนะครับ ก็ท่านใดที่ ต้องการ สนใจที่จะนำรถในความดูแลของท่านเนี่ย มา ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ย ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Digitalfocus ก็วันนี้ก็ทางผม หนุ่มศิริธนวัฒน์ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ